โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมในรายการ Max Zer นะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น SF NET กันอีกแล้วนะครับ เพราะว่า ไม่ได้เล่นมานานนะครับ ก็แวะมาเล่นหน่อยนะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าที่ไม่ได้อัดเนี่ย เพราะว่า ไม่อยากอัดนะครับ แต่ว่าที่ไม่ได้อัดเนี่ยก็คือแบบ ไม่รู้จะคิดคอนเทนต์อัดอะไรดีนะครับ ก็แต่วันนี้เนี่ยก็ ดูแบบแนวเดิมๆไปก่อนแล้วครับก็คือลูกซองธรรมดาเนี่ยยิงกันไปมันๆเนี่ยแหละนะครับ มี ทำไมพูดจาอย่างนี้เล่าโอเคเดี๋ยวหาห้องเล่นเลย เดี๋ยวผมจะ stop คลิปไว้นะครับ ก็เปลี่ยนตัวอัดเป็น โมบิเซนหรือเปล่าเนี่ย อ่านไม่ถูกต้องนะครับ <laughs> ถ้าอ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวจะอ๋อไม่ต้อง stop แล้ว มาเกมแรกครับ ยิงดาวกัน มันลื่นไปครับ เพราะว่านิ้วผมมันทาแป้งไง <coughs> มันลื่นไป แล้วมันก็จะ <coughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใครอีกแล้วเนาะ ผมไม่รู้ครับ ไม่มีใครทักผมก็ไม่ทักผม เกือบ3แล้วไหมล่ะ เกือบเก็บ3แล้วไหมล่ะ เอาเป็นว่าวันนี้คอนเทนต์ก็คือ ผมจะไม่ทักใครเลยนะครับ ไม่ว่าใครจะทักผมก็ตามแต่ผมก็จะไม่ ทักใครเลย อุ๊ย โหดร้าย โอ้โห เจอคนดัง ใครดังผมเหรอ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าใครดังครับ ผมเนี่ยแหละครับ คือคนดัง ไม่ต้องรีบไปน้อง เรื่อยๆครับผม TGG No One ครับผม ไปต้องรีบครับ เรื่อยๆครับ บอกแล้วเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ เฮ้ย เหมือนเขารู้นะครับว่า <laughs> เหมือนเขารู้นะครับว่าผมเป็นคนดัง <laughs> สวัสดีนะครับ แต่ผมจะไม่ทักใครเลยครับ วันนี้ผมจะมาแบบ เงียบๆไงเข้าใจปะ นิดเดียว บอกหน่อย บอกหน่อย ดังไง ผมอยากรู้ เอ้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าโควิดคนนี้เขาดังยังไงนะ แต่ว่าเขาน่าจะโหดที่สุดในเกมนี้นะ กูหลอกไอ้สัตว์ ไม่ต้องเชื่อกู เฮ้ย แจ้งถึงเด้ง ไม่ตายอ่ะเป็นไง เฮ้ยแต่แต้มเรายังนำอยู่นะแต่ว่าเพื่อนเราก็พยายามทำแต้มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จะไม่บอกว่าถ่วงแล้วกันนะจะบอกว่าเขายิงไม่ได้มากกว่า เขาทำ YouTube เฮ้ย เพื่อนได้สวย ผมจะไม่บอกเลยนะว่าผมอัดหรือไม่อัดแล้วใครทักผมเนี่ยผมก็จะไม่พูดด้วยนะครับคือจะออกมาแบบแนวแบบยิงๆอ่ะเข้าใจปะ ดาวเกิดแล้วนะแต่ว่าไม่รู้น่าจะมาหลังครับ น่าจะมาหลังนะครับโอ้โหมาหน้าวะ อุ้ย โอ้โหไม่ทันนะ เมื่อกี้นี่คือแบบใจเต้นตึกตักตึกตักเลยครับ โอเคครับเราเล่น ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เฮ้ยแมว แตกไป แตกไป เพราะผมเข้าไปเล่นทุกวันนะครับผมไม่ใช่ว่าผมไม่ออกนะแต่ผมเข้าไปเล่นทุกวันนะครับ โอ้โหโดนหลังยิงนะครับ คือแต่ว่าทุกคนจะไม่เห็นตรงระดับ kill feed ขึ้นนะครับเวลา kill feed ขึ้นจะไม่เห็นนะครับ งงว่า kill feed คืออะไรก็ kill feed ก็คือช่วงเวลาที่เราได้ยิงนะครับ17 ตาย 9ถือว่าโอเคอยู่นะครับไม่ได้แย่จนเกินไปไม่แล้วก็ไม่ได้ดีจนเกินไปด้วยนะครับ แตกไปดี double kill 2 1เฮ้ยกุลาโผล่นะเอาอุ้ยเก็บ3ว่ะ ก็เก็บ3ปิดท้ายไป ก็เกมแรกก็ชนะไปนะครับก็ช่วงนี้คูณ2ก็ผมก็จะเข้าไปเล่นบ่อยๆนะครับเพราะว่า เก็บตังค์นะครับ XP เนี่ยไม่ค่อยได้เก็บหรอกส่วนมากจะเก็บตังค์นะครับชอบเก็บตังค์มากกว่าผมเป็นคนที่ชอบเก็บตังค์นะครับจนทุกวันนะรวยชิบหายเลยรวยแต่เขือเหลือแต่นั่นแหละครับเดี๋ยว stop ไปเลยครับ ครับก็มาอยู่ในเกมที่2ครับตอนนี้ผมสลับมาอยู่ฝั่งแดงมั่งนะครับหลังจากที่เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งน้ำเงินไปเนาะก็ชนะไปครับโอ้โห ก็เก็บ2ไปครับโดยที่เรายังเป็นผู้นำอยู่นะครับเจ็บทุกคนนะเมื่อกี้นี้บอกเลย โหเห็นไหมผมบอกเลยครับ สวยครับเพื่อนโหจังหวะนี้มาสวยเลย สวยครับบุเรียงนอง เนี่ยวันแรกที่บุเรียงนองเล่นกับผมเนี่ยคือ จะบอกว่าอะไรเดียขออภัยด้วยนะครับถ้ามาดูคลิปนี้ก็ขอแบบ ว่าแล้วกันนะครับคือวันแรกที่เขามาเล่นกับผมเนี่ย ยอมรับเลยคือว่าตอนนั้นเนี่ยโคตรกากเลยนะครับตอนนั้นบอกเลยว่าเป็นดาวที่ผมเคยเจอแบบ โคตรกากเลยนะครับ แต่พอวันที่2และวันที่3เมื่อวานที่ผมไปเล่นมาเนี่ยเขาแม่งโคตรโหดเลยเว้ยทุกคนคือแบบ คือได้ทั้งชักได้ทั้งแบบ คือได้ทั้งชักได้ทั้งอะไรอ่ะ คือเขาได้ทั้งชักได้ทั้งออโต้นะครับคือเล่นโหดมากๆเลยนะครับวันที่2วันที่3เนี่ยผมยอมรับเลยตรงนี้แต่วันแรกนะผมขอแบบ ออกเนี้ยแบบพูดแล้วกันเนาะว่ากากจริงๆนะฮะ เฮ้ย ก็แน่นอนนะ คืออยู่ไม่ว่าอยู่ฝั่งไหนครับเราก็ต้องเป็นแบกอยู่แล้วเพราะว่า เราโหดที่สุดเลย <laughs> มาหน้าแม่งเลย ผมโคตรถ่วง ขำๆครับไม่เอครับผมไม่ซีเรียสเลยครับแต่อย่าออกแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวมึงจะตายเยอะเกินไปแล้วเพื่อนๆ สวยเพื่อน โอ้ถือว่าทีมเล่นดีนะ support กันดีมากเลย เป็นการลงแรงเอ้ยไม่ใช่คนละเกม <laughs> ไปต่อครับ อุ้ยเกือบตาย เกือบตายครับทุกคนเมื่อกี้นี้ยิงโดนเท้านะแต่ว่าเกือบตายเลยนะบอกเลยว่าเจ็บหนัก หืม ก็ warp จริงๆอะครับ warp จริงๆอันนี้ warp จริงๆไม่ได้ล้อไม่ได้อะไรนะครับอันนี้ warp จริงๆครับเพราะเมื่อกี้ผมยังตกใจเลยเฮ้ยหรือมันติด bug วะไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะ จะบ้าเหรอ จะยิงเรามาเร็วไป100 ปีวะน้อง พี่แม็กแบกดาวเหรอ ก็นิดหนึ่งครับ <laughs> ผมบอกแล้วผมจะไม่พูด ผมจะไม่ตอบใครเลย ก็เขาไม่ได้ออกเขาไม่ได้หนีเขาไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับ ซึ่งที่ออกนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เขาแค่ออกไปรีนะครับ เพราะว่าเขา ค่อนข้างที่จะแหลกนะครับ เพราะว่า เก็บไป Special Force กลับมาแล้วครับ Oppo เขาพูดอะไรอ่ะ หน้าครับ ไปช่วยหน้าดีกว่า ไม่ทันครับ คือจังหวะเมื่อกี้เนี้ยมันอุ้ย เดี๋ยวต้นคลิปกูจะพูดแบบเอาใจซะยิ่งดีเลยทำไม สวย สวยกลับฐานเลยครับ เกมแรกก็แบกอีกฝั่งน้ำเงินนะครับ คืออยู่ฝั่งไหนก็ชนะครับ ได้ชื่อคลิปแล้ว ถ้าชนะนะ เอาหน่อย เฮ้ย เกินไป สวย โอ้โห แต่แพ้นะครับ เสมอนะครับ เสมอแต่แพ้นะ อีกเกมไหมยังไงดีอ่ะ คือมันเสมอ มันยังวัดความชนะไม่ได้ครับ อีกเกมไปเลยดีกว่านะครับ วัดแพ้ชนะไม่ได้ไป โอเคครับ บูเรียงน้องก็ออกไปรีครับ แต่ว่ามีคนใหม่เข้ามาคือหมาโหดนะครับ ซึ่งพายุก็ได้เป็นหัวแคนนะครับ แต่ก็เป็นหัวห้องนะครับ แต่ก็เตะออกไป แน่นอนครับ เราเก็บอีกแล้ว ที่ผมเงียบไม่ใช่เลยนะ ฟังเสียงตีน อุ้ยเลือดหกผมไม่อยากจะบุกเลย แต่ก็เป็นสไตล์เราครับ เก็บไป3ครับ โอ้โห multi kill แต่เก็บ2นะจริงๆนะรวมยอดตั้งแต่ตายตัวแรก เฮ้ย ยังไม่ตายนี่มา 3-0 โอ้โห เย็ดเก้จังหวะนี้ลิเวอร์พูลครับ ยิงไป 3-0 นะ เดี๋ยว ไม่ใช่ละ อยู่ดีก็กระตุกเฉยเลยนะครับ คืออันนี้ไม่โทษใครนะครับคือโทษโทรศัพท์กูเองอยู่ดีๆก็กระตุกเฉยเลย ทุกคนก็จะได้ดูเป็นความละเอียด 720p นะครับ เฮ้ย โหแอบเหรอโหไม่ใช่ครับเพิ่งเกิดครับ คือผมตกใจไงจังหวะเมื่อกี้ไม่น่าตายนะ แบกอีกแล้วมั้งเฮ้ย คือพี่มันเร็วอยู่แล้วไอ้น้องโธ่จะยิงพี่เร็วไปล้านปี ได้ชื่อคลิปแล้วผมทวงอีกแล้ว <laughs> ได้ชื่อคลิปแล้วอยู่ฝั่งไหนก็แบก ดูดิครับความโหดของผมอะ มันยังเหมือนเดิม คือไม่อยากจะโม้ครับถ้ามีชุดก็เจอได้ทุกคนนะครับ เฮ้ย warp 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 อันนี้ warp เฮ้ย ยิงไม่โดนตะโกนร้อง เฮ้ยอันนี้ warp จริงๆอะเมื่อกี้ warp จริงอยู่ดี warp เฉยเลย เก็บ3ไปดิน้องเก็บ3ไปดิจังหวะเนี้ยทำไมอ่ะก็คือโหดเกินอ่ะ สวย หน้าแน่เลยครับ ก็ผมไม่แอบอยู่แล้วครับ ก็ผมไม่แอบอยู่แล้วอะครับก็ผมไม่แอบอยู่แล้วอะ ผมไม่แอบอยู่แล้วอะคือเมื่อกี้ผมจะบุกไงแต่เขาบุกมาก่อนครับคือมันก็เป็นจังหวะ timing ที่ดีนะ เป็นไง เขาเรียกว่าสะบัดนิ้วยิงอะ เฮ้ยไอ้เหี้ย มือไม่ขึ้นอะก็เอามือลงครับ <laughs> หลอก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  ทำไปเล่นไปในนี้ FC ผมทั้งนั้นเลยนะ โอ้โหกี่ตัวเนี่ยกี่ตัวเนี่ยเฮ้ยกี่ตัวเอ้ยไม่ตายสักตัวพ่อมตายเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยแปลกๆแล้วเนี่ย เฮ้ยแหลกก่อ เฮ้ยเกินไปนะ พายุมันเกินไปนะบางทีอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ใช่แล้วมันผมว่า แอบหรอไอ้สัตว์แอบหรอกูก็คิดว่าแหลกก็โถขออภัยด้วยนะที่ว่าแหลกอะแต่จริงๆแล้วแอบนะครับ คือ <laughs> บุกมาแล้วสู้ผมไม่ไหวไงก็คือต้องแอบเป็นธรรมดาครับ พอดิ ก็คือยังแบกอยู่เช่นเคยครับ อยู่แล้วครับเกมที่3ก็ชนะไปเอาเป็นว่าเล่น3เกมครับชนะ2แพ้เสมอ1ครับก็ถือว่ายังดีนะครับ ก็เอาเป็นว่าขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับจุ๊บๆ